ฮัลโหล ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ริมชายหาดนะครับก็เรา Adventure นะครับ โอ้โห มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราจับจุ่มน้ำเลยนะครับ มาดูกันเลย ว้าว กัปตันอเมริกา ว้าว แล้วต่อไปตัวอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ล้างกันจุ่มไปจุ่มไป แล้วเอาขึ้นมาดูสิมีตัวอะไร นั่นก็คือโจ๊กเกอร์ ว้าฮ่าฮ่า มาตัวต่อไปเลย โอ้ย มาจุ่มเลยตุ้ดื้อตุ้ดึงตุ้ดื้อ ว้าว ท่อค้อนสายฟ้า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ตัวต่อไปเป็นอะไร ว้าว โอ้ตัวอะไรเนี่ยมาล้างจุ่มดูหน่อยโอ้อุลตร้าแมน ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห มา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 ลุยกันต่อตัวอะไรเนี่ย Aquaman ว้าวล้างเสร็จแล้วมาดูตัวต่อไปล้างจะเป็นยังไงโอ้ยดูดิหน้าขมำลงน้ำเลยฮ่าฮ่าโอ้โห Spider-Man ว้าว แล้วก็แล้วก็โหตัวสีดำๆในตัวนี้ลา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 ฮ่าฮ่าโอ้ Batman โอ้โหโหโหนี่ตัวอะไรเนี่ย มาจุ่มกันอีกทีนึง อุลตร้าแมนโอ้แต่ตัวนี้ไม่มีเขานะเนี่ย ว้าวลุยกันต่อนี่หูตัวสีแดงตัวอะไร Spider-Man หรือเปล่าไปดูสิ ว้าวโอ้ no ไม่ใช่มันคือ Venom โอ้โหโห ตัวอะไรเนี่ยเขียวๆโอ้โห แมงวันหรือเปล่า โอ้โห มันคือ The Hulk มนุษย์ตัวเขียวนั่นเอง ว้าว